สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้าเล็กก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนกระถางนะคะนาคราชดำค่ะ รากของเขานะคะ ทะลุทะลวงออกมานอกกระถางแล้วค่ะ แล้วแถมนะคะ มีกวักมรกตนะคะ มาเกิดอิงแอบแนบชิดสนิทกันอยู่ในกระถางเดียวกันด้วยนะคะ สำหรับนาคราชดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขาสักนิดนึงนะคะ พอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะนาคราชดำนะคะ มีอยู่ด้วยกันสามชื่อเนาะ ชื่อที่หนึ่ง Alocasia นะคะ นาคราชดำชื่อที่สอง Alocasia ประทานพรนะคะ แล้วก็ชื่อที่สามของเขานะคะ แก้วสารพัดนึกใบหยักค่ะ ส่วนมากคนก็จะรู้จักเขาในนามนาคราชดำนะคะ ก็จะเป็น Alocasia อีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ซึ่งนอกจากเขาจะเป็น ไม้ที่มีความโดดเด่นทางด้านใบที่สวยงามแล้วนะคะ เขาก็ยังมีความเป็นมงคลอยู่ด้วยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ก็ด้านความเชื่อนะคะ ก็เชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกนะคะ นาคราชดำไว้นะคะ ก็จะช่วยเรื่อง โชคลาภนะคะ โชคลาภค่ะ ชอบนะคะ โชคลาภ <laughs> ก็จะช่วยในเรื่องโชคลาภนะคะ ส่งเสริมโชคลาภเนาะ ใครๆก็ชอบเนาะ โชคลาภอ่ะ ทีนี้ ใบของเขานะคะ เสน่ห์ของเขาก็จะอยู่ที่ใบและก้านนะคะ ลำต้นของเขาเนาะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นสีดำ ใบของเขาก็จะเป็นใบหยัก คล้ายกับหงอนพญานาคนะคะ จึงเป็นที่มาของชื่อนะคะ นาคราชดำนะคะ เพราะว่าต้นของเขาจะเป็นสีดำเนาะ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็จะยังไม่ดำมากนะคะ เพราะว่าป้าเล็กวางเขาไว้โดนแดดพอสมควรเนาะ ไม้ชนิดนี้เขาก็จะเป็นไม้ร่มนะคะ ถ้าอยู่ในร่มต้นของเขานะคะ ก้านของเขาก็จะดำนะคะ ดำกว่านี้เยอะค่ะ อ่า เสน่ห์อยู่ที่ใบและต้น ความสวยงามนะคะ รอยหยัก ก็จะเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าสะสมเนาะนอกจากฟอกอากาศแล้วก็ยังเป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะ น่าสะสมเนาะ หามาปลูกกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เขาสวยจริงๆนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยเนาะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ เราก็ได้รู้จักเขาแค่พอน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพอนะคะ รายละเอียดอะไรก็ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆก็ไปหาค้นหาข้อมูลกันได้ใน Google นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ป้าเล็กก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ คือก่อนที่เราจะใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือส้มๆแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ถุงมือแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็สวมไปเลยนะคะ ข้อดีนะคะของการใส่ถุงมือพลาสติกข้างในนะคะ ทำให้มือถุงมือของเราไม่เป็นเหงื่อนะคะ ข้อที่หนึ่งแล้วก็ถอดง่าย นะคะ ไม่หนืด ไม่หนืดแล้วก็ไม่เป็นเหงื่อนะคะ ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ถอดง่ายนะคะ ปกติถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนี้ไว้ข้างในนะคะ ถ้าเราทำงานไปสักพักหนึ่งก็จะมีเหงื่ออยู่ในถุงมือนะคะ แต่ถ้าเราใส่ถุงมือตัวนี้ซ้อนลงไปก่อนนะคะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องเหงื่อในถุงมือนะคะ แล้วก็จะทำให้เราถอดง่ายแล้วก็ใส่ง่ายด้วยค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆลองเอาไปใช้กันนะคะ ใช้ได้ผลดีจริงค่ะ รอบนี้ป้าเล็กจะใช้ถ่านแทนมะพร้าวสับนะคะ เนื่องจากใช้มะพร้าวสับตอนปลูกบอนสีเกิดปลวกกินก้นกระถางค่ะ พี่จูนนะคะ ช่องมุมความสุขจูนแกก็คอมเมนต์บอกว่าให้ลองใช้ถ่านดูจะได้หมดปัญหาเรื่องปลวกค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่จูนที่แนะนำน้องนะคะ ก้อนเขาใหญ่ป้าเล็กก็จะทุบเนาะ ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาถาดมาลองก้นกระถางกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเอาถาดรองก้นกระถางเนาะอ่าเราก็จะได้ถาดรองก้นกระถางแล้วนะคะ ส่วนดินที่ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินสูตรเดิมของป้าเล็กนะคะ ก็คือ ดินแกลบเผานะคะ แล้วก็ดินดินแกลบเผาขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับนะคะ ส่วนของเปลือกไข่วันนี้ไม่มีเนาะ ก็ไม่ได้ใส่เปลือกไข่นะคะ เราใช้ขุยมะพร้าวเยอะนะคะ จะทำให้ดินเขาร่วนซุยนะคะ ดินจะไม่แน่นเนาะ เวลารดน้ำไปนานๆนะคะ ดินก็จะไม่แน่นค่ะ เราจะใส่ดินแค่ครึ่งกระถางก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เอาต้นของเขาออกกันนะคะ ตายแล้วทั้งราก กวักมรกตและราก นาคราชนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาได้โดยง่ายนะคะ เราก็จะมาเอากวักมรกตออกก่อนเนาะ แยกรากออกจากกันนะคะ รากใหญ่ๆนี่คือรากของกวักมรกตเนาะ ดูซิเขาบอกว่าให้ดูไข่นะคะ เวลาเรา อ่า เจอไข่ด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้คือไข่นาคราชนะคะ ได้หนึ่งไข่แล้วค่ะ เพื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะ ดินของป้าเล็กนะ เขาก็จะไม่จับกันเป็นก้อนเลยค่ะ ก็จะร่วนซุยนะคะ ถึงจะอยู่มานานแล้วก็ยังร่วนซุยอยู่นะคะ เย้ สรุปได้ว่าป้าเล็กได้ไข่นาคราชดำ สองฟองเลยนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนดูนะคะ ทีนี้ป้าเล็กก็จะมาปลูกเลยนะคะ จะเอาดินเก่าเขาใส่ด้วยนะคะ เราก็จะ ทำรากเขาให้ดีๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำดินลงไปกลบเลยค่ะ นาคราชดำของเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะปลูกไข่ของนาคราชนะคะ ทานส่วนที่เหลือนะคะ อีกไข่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนาคราชดำก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ